ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน รายงานผลการปฏิบัติงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโสกชัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ผู้รับการประเมิน นายนราศักดิ์ สร้อยสน ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโสกชัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ข้อตกลงในการพัฒนาตามมาตรฐาน 1. ภาระงาน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ได้รับมอบหมายด้านการจัดการเรียนการสอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รายวิชาศิลปะ สาระการเรียนรู้ ดนตรี นาฏศิลป์ สาระการเรียนรู้ ทัศนศิลป์ และรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รายวิชาแนะแนว รายวิชาลูกเสือเนตรนารี รายวิชาชุมนุม และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รับผิดชอบงานครูประจำชั้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน งานโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬาและทักษะดนตรีนาฏศิลป์ การตรวจงานนักเรียน เป็นครูเวรประจำวันวันพฤหัสบดี งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เป็นคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี เป็นหัวหน้างานฝ่ายบริหารงานบุคคล งานโครงการสร้างขวัญและกำลังใจบุคลากร งานโครงการจ้างครูและบุคลากรสนับสนุนการจัดการศึกษา งานโครงการพัฒนาบุคลากร รับผิดชอบงานอาคารสถานที่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น เป็นตัวแทนครูในคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านโสกชัน งานโครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และงานโครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ออกแบบหน่วยการเรียนรู้รายวิชาดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สร้างเครื่องมือวัดประเมินผลการเรียนรู้ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดรายวิชาตรงตามหลักสูตร ศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน เป็นห้องเรียนคุณภาพ จัดกิจกรรมแนะแนว พัฒนาคุณลักษณะที่ดีของนักเรียน ในรายวิชาแนะแนว และกิจกรรมครูประจำชั้นพบนักเรียนในชั่วโมงเช้าก่อนเข้าเรียน จัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศของนักเรียนในชั้นเรียนที่ปรึกษา และในรายวิชาที่ทำการสอน เอกสารประจำชั้นแบบปภ.ต่างๆ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในที่ปรึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ทั้งแบบเยี่ยมตามสภาพจริงและออนไลน์ รับผิดชอบโครงการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายตามที่โรงเรียนแต่งตั้งให้รับผิดชอบ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง พัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรม ประชุม สัมมนา ตลอดปีงบประมาณ 2565 ในสาขาและวิชาที่เหมาะสมกับระดับของตน เพื่อนำมาพัฒนาสื่อและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติและออนไลน์ เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ PLC นำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการขับร้องเพลงชาติไทยของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านโสกชัน สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน เพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ให้คนไทยได้เรียนรู้และเข้าใจความเป็นไทย รวมทั้งสร้างความรู้รักสามัคคี เป็นหนึ่งเดียวให้กับคนในชาติ เมื่อมีการเปิดเพลงชาติ คนไทยจะยืนตรงทำความเคารพ และร้องเพลงชาติไทย เพลงชาติไทยเป็นเพลงที่มีความไพเราะ แสดงถึงความเสียสละของบรรพบุรุษเพื่อให้ได้มาซึ่งเอกราชของไทย และยังเป็นบทเพลงที่นักเรียนจะต้องร่วมกันร้องทุกวันในกิจกรรมเคารพธงชาติก่อนขึ้นชั้นเรียน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนทุกคนจะต้องร้องเพลงชาติไทยให้ถูกต้องตามเนื้อร้อง ทำนอง จังหวะ รวมถึงการออกเสียงที่ถูกต้อง ชัดเจน ตามลักษณะของเพลงปลุกใจ จากการสังเกตมีนักเรียนบางส่วนที่ยังร้องเพลงชาติไทยไม่ถูกต้องตามเนื้อร้อง ทำนอง จังหวะ ครูผู้สอนจึงได้ใช้วิธีการพัฒนาทักษะการร้องเพลงชาติไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านโสกชันขึ้น
ปัจจุบันทุกๆวันเลยที่พวกเราร้องก็คือเพลงอะไรครับทุกเช้า
คือสอนโดยเน้นการปฏิบัติ
เพลงชาติไทย
เพลงชาติไทยนั่นเอง เพลงชาติไทยมีความสำคัญต่อชาติไหมครับ
มี
มีความสำคัญต่อชาติไทย ถือว่าเป็นอะไรของชาติครับ
เอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ปรบมือให้เพื่อนด้วยครับ เป็นเอกลักษณ์ของคนในชาติไทย ซึ่งแต่ละประเทศจะมีเพลงชาติเป็นของตัวเอง
ขั้นที่ 1 ครูขับร้องและเปิดเพลงชาติไทยให้นักเรียนฟัง
นะครับ ดูเนื้อร้องไปด้วยนะครับ
แล้วให้นักเรียนร่วมกันสังเกตวิธีการขับร้องและทำนองอธิบายให้นักเรียนเข้าใจว่าการขับร้องเพลงไทยสากลต้องขับร้องให้ถูกต้องตามหลักการขับร้องเพลงไทยสากล
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชา ติ ไทยไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย นักเรียนสังเกตไหมว่านักเรียนร้องผิดตรงไหนมาตลอด ทะเลิง บางคนเป็นพะโหลงก็มีใช่ไหม หรือว่าแม้แต่คำว่าชัยโยคำสุดท้ายนักเรียนชอบออกเสียงว่าชัยโยใช่ไหม แต่เขาออกเสียงแค่อะไรครับ ชโยนะลูกนะชโยชโย นะครับ นะ ดูเนื้อร้องดีๆนะครับ ทีนี้ลองแบบมีดนตรีพร้อมกันแล้วก็นักเรียนฟังครู
ขั้นที่ 2 ทำตามแบบ
ไทยรวมน้ำเนื้อชาติไทย
ครูเปิดเพลงชาติไทยให้นักเรียนฟังพร้อมทั้งสาธิตการขับร้องให้นักเรียนฟังนักเรียนสังเกตการขับร้องของครูจากนั้นนักเรียนร้องเพลงชาติไทยตามแบบที่ครูสาธิต
เป็นประชา รัฐ ว่าไทยของไทยทุกส่วน ดำรง ไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ชโยนะลูกทีนี้เรามาร้อง
ขั้นที่ 3 ทำเองโดยไม่มีแบบ ครูให้นักเรียนขับร้องเพลงชาติไทยด้วยตนเอง พร้อมทั้งนำข้อเสนอแนะของครูมาปรับปรุง
ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย แต่เสียงเราที่เราบทเพลงชาติไทยนั้นเป็นเพลงปลุกใจนะลูกเพราะฉะนั้นเราร้องเราต้องร้องเอาแบบให้มีพลังเสียงนะครับแบบให้มีพลังเสียงไม่ใช่ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ นะ ประเทศไทยร้องแบบเต็มแบบเสียงกำลังเสียงแบบ
ขั้นที่ 4 ฝึกทำให้ชำนาญ ครูมอบหมายให้นักเรียนแต่ละกลุ่มฝึกร้องเพลงชาติไทยจนมีความชำนาญ
ชาติไทย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยเพื่อนมา
และให้นักเรียนแต่ละคนทำใบงานเรื่องการขับร้องบทเพลงสำคัญของชาติ
ทำไมข้อมูลมันมีอยู่ในกระดาษนี้แล้วทำไมเราได้ค้นข้อมูลนี้อีกครับ
ผมย้านมันบ่ชัวร์ครับ
กลัวกลัวมันไม่ชัวร์
แม่นครับ ย้านมันบ่ถูกครับ
โอ้
ผลจากประเด็นท้าทาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านโสกชัน มีผลการพัฒนาทักษะการขับร้องเพลงชาติไทยได้ถูกต้อง ดีขึ้น ตามตัวชี้วัดการขับร้อง และมีทักษะทางด้านดนตรีที่สูงขึ้น สามารถเรียนรู้ปฏิบัติ มีสุนทรียภาพ และมีความสุขตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนในหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยเพื่อนไม้ รักสามัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเรือนทุกอย่างเป็นชาติ เริ่มประเทศไทย
ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ